เฮ้ย แกรู้ข่าวแล้วใช่ไหมที่เรือดำน้ำไททันที่ไปสำรวจไททานิกอะระเบิดนะ แต่เขามาเจอว่ามันมีสี่เรื่องบังเอิญ ที่หลายอย่างอะเหมือนกันมาก โอ้โห ความคล้ายคลึงระหว่างเรือดำน้ำไททันกับไททานิคหลังสูญหายกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะ พร้อมเศรษฐีห้าคนเนี่ยมีเรื่องบังเอิญตรงกันหลายอย่าง อันนี้เป็นเรื่องช็อกโลกเลย เกี่ยวกับเรือดำน้ำไททันจากบริษัทโอเชียนเกตที่พาห้าผู้โดยสารน่ะไปสำรวจซากเรือไททานิคกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ก่อนที่จะสูญหายไปหลายวัน จนล่าสุดอะแทบไม่เหลือออกซิเจนให้หายใจ ทีมงานอะเดินหน้าทำงานอยู่สุดความสามารถ วันนี้นะ ก็เลยจะพาทุกคนไปส่องสี่เรื่องบังเอิญที่เขาบอกว่า เหมือนเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างเรือดำน้ำไททันที่มันไปคล้ายกับไททานิค แล้วก็ภาวนาทุกคนปลอดภัย แต่จริงๆอะมันไม่ปลอดภัยแล้วมันระเบิดไปแล้วนะ ตอนเนี้ยผู้โดยสารที่ร่ำรวยบนเรือไททันและไททานิคย้อนกลับไปเมื่อ สิบ เมษายนเรือไททานิคอะได้ออกเดินทางจากเซาท์แฮมป์ตัน อังกฤษนะ มุ่งหน้าไปที่นิวยอร์กสหรัฐพร้อมผู้โดยสาร สองพันสองร้อยสี่สิบ ชีวิต และนักเดินทางส่วนใหญ่บนเรือล้วนเป็นบุคคลสำคัญนะ เช่น เจ้าหน้าที่ระดับสูง นักอุตสาหกรรม นักธุรกิจ ผู้มั่งคั่ง บุคคลสำคัญทางการเมืองและคนดัง อีกทั้งยังมีผู้โดยสารที่ร่ำรวยที่สุดตอนนั้นน่ะ จอห์น จาคอบ แอสเตอร์ ทายาทตระกูลแอสเตอร์ เดินทางไปด้วยนะ กระทั่งวันที่ สิบสี่ สิบห้า เรือไททานิคก็ได้จมกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ฆ่าชีวิตไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กลางน้ำ โดยมีผู้รอดกลับมาเพียง เจ็ดร้อย คนเท่านั้น ทางด้านเรือไททันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะ ที่สูญหายแล้วก็ระเบิดเนี่ย แม้จะมีผู้โดยสารเพียงแค่ห้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งห้าคนน่ะ คือเศรษฐีและบุคคลสำคัญไม่ว่าจะเป็นสองพ่อลูก เศรษฐีนักธุรกิจ นักสำรวจระดับโลก อดีตนักดำน้ำกองทัพเรือฝรั่งเศส และผู้ก่อตั้งประธานบริหารโอเชียนเกต หรือผู้สร้างเรือดำน้ำไททันนั่นเอง ส่วนอีกด้านของความเหมือนนะนะ ที่ชาวเน็ตสังเกตก็คือ ความคล้ายคลึงระหว่างชื่อของเรือดำน้ำไททันและไททานิค โดยหากสะกดเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะได้คำว่าไททันและไททานิค ซึ่งมีความแตกต่างในสองตัวสุดท้ายแค่นั้นแหละ ภรรยาผู้ก่อตั้งเรือดำน้ำไททันนะนะ เป็นทายาทของผู้โดยสารเรือไททานิค อ้าว และอีกข้อมูลที่แบบโอ้ยคนเขาก็ช็อกโลกก็คือ ชื่อของเวนดี้รัส ภรรยาสาวของผู้ก่อตั้งโอเชียนเกตเนี่ยนะ แท้จริงอ่ะ เธอเป็นหลานของผู้โดยสารที่เสียชีวิตบนเรือไททานิคเมื่อปี หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มีรายงานว่าเวนดี้เป็นหลานของอิซาดอร์สเตล่า เจ้าของห้างเมอร์ซี่ โดยตอนนั้นสเตล่าถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด แล้วก็เป็นหนึ่งในเศรษฐีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไททานิค พร้อมกับสามี ทั้งเนี้ยคนในเหตุการณ์เล่าว่าทั้งคู่ปฏิเสธชูชีพและช่วยเหลือให้เด็กๆ รอดชีวิตก่อน ก่อนที่สามีภรรยาคู่นี้จะจมลงไปพร้อมกับเรือ โดยมีผู้พบเห็นทั้งคู่ครั้งสุดท้ายบนดาดฟ้า ก่อนที่ไททานิคจะจมลงไป ความไม่พร้อมของอุปกรณ์บนไททานิคแล้วก็เรือดำน้ำไททันนะ รู้กันว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้เสียชีวิต บนเรือไททานิคเยอะ นั่นก็คือความไม่พร้อมของอุปกรณ์ยามฉุกเฉิน กล่าวคือขณะที่เกิดเหตุน่ะ บนเรือไททานิคอ่ะมีร่มชูชีพ ไม่เพียงพอต่อผู้โดยสาร เออ แล้วก็มีรายงานว่าเรือไททานิคอ่ะมีเรือชูชีพแค่ ยี่สิบ ลำเท่านั้น โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนจากทั้งหมด สองพัน กว่า อีกทั้งผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังระบุว่า เรือลำแรกๆที่ออกไปก่อนไททานิคจมอ่ะบรรทุกผู้โดยสารไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ นอกจากนั้นไททานิคยังขาดกล้องส่องทางไกล ทำให้มองไม่เห็นภูเขาน้ำแข็ง อีกทั้งยังได้มีการยกเลิกการซ้อมเหตุฉุกเฉิน ในวันก่อนออกเดินทางด้วย ทางด้านเรือดำน้ำไททันเองอ่ะก็มีหละหลวมอยู่หลายแห่งนะ อย่างหนึ่งก็คือเรือดำน้ำลำนี้ไม่ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานไหน อีกทั้งมีออกซิเจนให้หายใจอ่ะไม่ถึงร้อยชั่วโมง และประตูสามารถเปิดได้จากภายนอกเท่านั้น โอ้ โดยเรือดำน้ำลำนี้บังคับด้วยจอยเล่นเกมเพียงอย่างเดียว และมีรายงานว่าอดีตพนักงานของบริษัทเคยเตือนว่าเรือดำน้ำเนี้ยยังไม่ปลอดภัยมากพอที่จะลงไปในน้ำลึก สี่พัน เมตร และในปัจจุบันเนี่ยโอ้มันก็ระเบิดไปแล้วนะ ก็ช่วยเหลือใครไม่ได้เลยไม่ทันด้วยอ่ะ แล้วก็ออกซิเจนเนี่ยคงจะหมดลงก่อนเขาคาดการไว้นะ หลายคนยังรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างละกัน ผลิตอะไรใหม่ๆมันก็น่าจะมีการทดลองหรือว่าการทดสอบให้แน่ใจซะก่อน เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนนะเนาะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ